ตอนนี้อยู่ในสายกับคุณมินามิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณมินามิ สวัสดีครับพี่แจ็คชินโด <laughs> ตอนนี้คุณมินามิโทรมาจากที่ไหนครับ ตอนนี้ผมอยู่พัทยาครับ มาพักผ่อนสักหน่อยช่วงนี้งานค่อนข้างหนักเลยครับ ดีแล้วครับคุณมินามิต้องให้รางวัลตัวเองสักหน่อยนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ ขอบคุณมากครับพี่แจ็ค เรื่องของคุณมินามิเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับ เห็นว่าเกี่ยวกับศัตรูเนี่ยที่คุณมินามิเคยเจอในสมัยที่เพิ่งเป็นมาสไรเดอร์แบล็คใหม่ๆใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่แจ็ค ในตอนนั้นเนี่ยผมได้เข้าไปล่าท้าผีในโรงงานร้างใกล้ๆบ้านของผมครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะไปลองของไงว่ามันเด็ดจริงหรือเปล่า แต่พอผมเข้าไปสักพักเนี่ยสิ่งผิดปกติอย่างแรกเลยที่ผมสังเกตก็คือ สภาพข้างในนะครับที่ค่อนข้างจะเละเทะมากเลยนะครับ บวกกับใยแมงมุมเนี่ยที่ขึ้นเต็มไปหมดราวกับว่ามันร้างมาเป็นสิบสิบปีเลยแหละครับพี่แจ็ค ระหว่างที่ผมกำลังเดินสำรวจอยู่เนี่ยครับจู่ๆผมก็สังเกตว่าภายในเนี่ยมันมีอะไรขยับอยู่ครับ ซึ่งพอผมเดินเข้าไปดูเนี่ย ปรากฏว่าผมเป็นพ่อของผมเองครับ <laughs> แจ็ค เอ้าโธ่คุณอย่าหลอกให้ผมลุ้นสิ หยอกหยอกครับพี่แจ็ค เจ้าของบ้านตัวจริงเนี่ยครับก็ได้โผล่มาครับ ผมเนี่ยยังจำใบหน้าของมันได้อยู่เลยฮะ รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยครับ ครึ่งบนเนี่ยครับ รู้สึกเหมือนจะเป็นผู้หญิงฮะ แต่ว่าครึ่งล่างเนี่ยเป็นแมงมุมครับพี่แจ็ค พี่แจ็คดูใบหน้าของมันสิครับ ผมส่งไปให้พี่ดูแล้ว อื้อหือ หลอนเอาการแล้วนะครับคุณมินามิ หน้าตานี่คือจะคนก็ไม่ใช่ จะผีก็ไม่เชิงอะ ใช่ครับพี่แจ็ค ที่เด็ดเลยคือเนี่ย มันไม่ได้โผล่มาตัวเดียวครับพี่แจ็ค มันมาเป็นครอบครัวเลย อีกทั้งมันยังฆ่าพ่อของผมด้วยครับ โอ้โห เสียใจด้วยนะครับคุณมินามิ ขอบคุณมากครับพี่แจ็ค โดยรวมเนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวสักเท่าไหร่ครับ ค่อนข้างจะอ่อนแอเลย ผมเนี่ยสามารถจัดการมาได้ง่ายๆอยู่แล้วฮะ แต่ก็แลกมากับชีวิตของพ่อผมที่ถูกมันฆ่าตายลงไป ต่อมาผมเนี่ยครับก็เริ่มไล่หาเบาะแสเกี่ยวกับพวกโกกอมครับ เริ่มจากผมเนี่ยไปคุยกับคุณสึคาเงะที่ห้องของเธอฮะ แต่ว่าพอผมเข้าไปดูที่ห้องเธอเนี่ย ก็พบว่าห้องของเธอเนี่ยครับ ข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยครับ ราวกับว่าโดนโจรเนี่ยขึ้นมารื้อฮะ พอผมสำรวจไปได้สักพักเนี่ยครับ ผมก็ได้เจอกับคุณสึคาเงะครับ ซึ่งกำลังนอนหมดสติอยู่ครับ แถมตามร่างกายเนี่ยครับก็มีแต่รอยข่วนเต็มไปหมด อุ้ย ตายแล้วเป็นอะไรมากไหมนั่น คาดว่าเธอเนี่ยครับน่าจะโดนพวกโกกอมเนี่ยสั่งเก็บครับพี่แจ็ค แต่สักพักเนี่ยครับผมเนี่ยก็เจอเซอร์ไพรส์ครับ จู่ๆเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามาใส่ผมแบบที่ผมเนี่ยไม่รู้ตัวเลยครับ ยอมรับเลยว่าตอนนั้นเนี่ยผมตกใจมากๆเลย แต่ก็ยังดีนะครับที่ผมเนี่ยยังมีสติอยู่ มันเนี่ยครับเป็นมนุษย์เสือดาวครับพี่แจ็ค พี่แจ็คดูหน้าตามันสิครับ น่ากลัวไม่ต่างเจ้ามนุษย์แมงมุมเมื่อกี้เลยฮะ อื้อหือ ไอตัวนี้เนี่ยผมว่าน่ากลัวกว่าอีกนะ บวกกับบรรยากาศมืดๆอึมครึมเนี่ยหลอนใช้ได้เลยฮะคุณ ใช่ครับพี่แจ็ค แถมมันยังไวอีกด้วยฮะ เป็นศัตรูที่ผมคิดว่าค่อนข้างจัดการยากพอตัวเลยครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของผมเท่าไหร่ครับ ผมก็สามารถจัดการมันได้อยู่ดีฮะ ใช่เลยครับคุณมินามิ นี่แค่ศัตรูสองตัวแรกของคุณนะเนี่ย ผมถือว่าน่ากลัวพอตัวเลย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์รบกวนให้เกียรติแขกรับเชิญกันด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณคุณมินามิด้วยนะครับ ที่มาแชร์เรื่องราวสนุกๆให้ผู้ชมได้ฟังกัน ขอบคุณเช่นกันครับพี่แจ็คชินโด <laughs> ผมว่าเรามาพูดกันแบบปกติดีกว่าครับ
คุโมะวูเมนหรือปีศาจสาวแมงมุมจาก มาสไรเดอร์ แซด โอ นั่นเองครับ ความน่ากลัวเนี่ยผมคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากเลยครับ ก็อย่างที่เห็นกันในภาพหน้าปกกันเลยครับ กับปีศาจสาวที่หน้าตาคล้ายมนุษย์แต่ด้านล่างเป็นแมงมุมครับ ซึ่งเธอเนี่ยครับเป็นเพียงเศษเสี้ยวจากการแบ่งร่างของโดลัสนั่นเองนะครับเพื่อที่จะใช้ตามล่ามาสไรเดอร์ แซด โอ ครับ ถึงจะเป็นศัตรูที่ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ แต่ด้วยหน้าตาที่น่ากลัวและบิดเบี้ยวของเธอเนี่ยก็สร้างความหวาดกลัวให้กับแฟนๆไรเดอร์ได้พอสมควรเลยแหละครับ ยิ่งตอนที่เธออ้าปากเนี่ยมันช่างดูงดงามเกินบรรยายจริงๆ ปีศาจมนุษย์ค้างคาวจากมาสไรเดอร์หนึ่ง เจ้าตัวนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นศัตรูสุดคลาสสิกตลอดกาลของมาสไรเดอร์เลยครับ มันเป็นมนุษย์ดัดแปลงตัวที่สองนะครับที่ถูกส่งมาจัดการกับฮอนโกทาเคชินั่นเองครับ ลักษณะนิสัยของมันเนี่ยครับมักจะออกโจมตีเหยื่อในยามวิกาลครับ ตามสไตล์ของค้างคาวนะครับที่ออกหากินตอนกลางคืนนั่นเอง มันจะทำการฝังเขี้ยวลงบนคอของเหยื่อผู้โชคร้ายครับ แล้วเหยื่อที่โดนมันกัดเนี่ยก็จะกลายสภาพเป็นเหมือนผีดูดเลือดนั่นเองครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกลียดและน่ากลัวของมันเนี่ยบวกกับความสามารถของมันแล้วเนี่ยทำให้เจ้ามนุษย์ค้างคาวเนี่ยมาติดอยู่ใน list นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนักครับ ปีศาจมนุษย์ตุ๊กแกจาก Sky Rider หากใครที่กลัวตุ๊กแกเนี่ยครับเจ้าหมอนี่เนี่ยคงเปรียบเสมือนกับฝันร้ายเลยใช่ไหมล่ะครับ มันมีหน้าตาลักษณะเนี่ยคล้ายกับตุ๊กแกเกือบทุกประการเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาและผิวหนังที่เป็นจุดๆเนี่ยผมเห็นครั้งแรกก็ยอมรับเลยว่าขนลุกใช่ย่อยเลยครับ อีกทั้งอาวุธของมันเนี่ยครับบอกตรงๆว่าโคตรจะน่ากลัวเลยครับอย่างเช่นระเบิดตีนตุ๊กแกนะครับที่จะดึงออกมาจากตรงส่วนหัวนะครับ แส้หางตุ๊กแกนะครับที่ฟาดทีนี่ไฟลุกเลยและมือขวาของพี่แกนะครับที่เป็นตุ๊กแกทั้งตัวเนี่ยใช้ขย้ำศัตรูครับแต่ผมดูไปดูมาเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันแอบน่ารักยังไงก็ไม่รู้ฮะ ไฮโดซัวจากมาสไรเดอร์อากิโตะ นี่ก็เป็นหนึ่งในอันโนนนะครับที่หน้าตาสยดสยองมากๆตัวหนึ่งเลยแหละครับทั้งที่ปกติเนี่ยผมรู้สึกว่าพวกอันโนนเนี่ยมันหน้าตาน่ากลัวอยู่แล้วครับ ซึ่งเจ้านี่เนี่ยครับมีต้นแบบมาจากแมงกะพรุนนั่นเองครับลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับซอมบี้เลยแหละครับ ด้วยท่าทีที่เดินช้าๆอืดๆของมันเนี่ยครับดูเหมือนจะเป็นศัตรูที่ไม่ร้ายกาจสักเท่าไหร่ครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็มีความสามารถสุดโกงหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยไฟแผดเผาศัตรูนะครับหรือจะเป็นการปล่อยสายฟ้านะครับ และทีเด็ดที่สุดเลยนะครับในมันก็คือการ jump scare นั่นเองนะครับหรือว่าการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนะครับซึ่ง จี ที เนี่ยโดนเซอร์ไพรส์มาแล้วครับบอกเลยว่าถ้าผมเป็น จี ที ในตอนนั้นเนี่ยสติคงหลุดกระเจิงไปแล้วแหละครับ คาซามิ จิฮารุ จาก มาสไรเดอร์ The Next รายนี้เนี่ยครับจะเรียกว่าเป็นศัตรูก็คงพูดได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่ครับ เธอเป็นน้องสาวของคาซามิชิโร่นะครับหรือ มาสไรเดอร์ วี สาม นั่นเอง เธอเป็นอดีตไอดอลชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับเจ้าของบทเพลงแห่งความตายอย่าง Platinum Smile ซึ่งใครที่ได้ฟังเพลงของเธอเนี่ยครับก็จะมีอันเป็นไปทุกคนครับ เธอเนี่ยครับเป็นมนุษย์ดัดแปลงต้องคำสาปนะครับที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะล้างแค้นบริษัทนะครับที่เป็นค่ายเพลงของเธอครับโดยการไล่จัดการกับผู้ที่ได้ฟังเพลงของเธอครับ และคนที่ทำศัลยกรรมเหมือนกับเธอครับ ซึ่งวิธีการจัดการกับเหยื่อของเธอเนี่ยครับมันก็น่ากลัวมากเลยครับราวกับออกมาจากหนังผีอย่าง The Ring เลยครับ แถมด้วยรูปร่างหน้าตาที่อัปลักษณ์ของเธอเนี่ยครับที่เป็นคนครึ่งนึงเนี่ยก็ยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับจึงทำให้เธอเนี่ยมาติดอยู่ใน list นี้ได้แบบสบายๆเลยแหละครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเธอเป็นศัตรูซะด้วยซ้ำนะครับมองว่าเธอเป็นเหยื่อซะมากกว่า เหล่ากุลอนกิจากซีรีส์ มาสไรเดอร์ คูกะ เจ้าพวกกุลอนกิเนี่ยครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นกลุ่มปีศาจที่โรคจิตและเลวทรามกับพวกองค์กรช็อกเกอร์อีกนะครับ ด้วยความที่พวกมันเนี่ยครับสร้างเกมขึ้นมาที่ชื่อว่าเกลเกลุครับโดยจะเป็นเกมที่ฆ่ามนุษย์ไปเรื่อยๆครับโดยมีวิธีการที่แตกต่างกันตามกฎของตัวเองนะครับอย่างเช่นการฆ่าเฉพาะเด็กมอต้นครับซึ่งจะเป็นกฎของปีศาจเม่นนั่นเองการฆ่าโดยสุ่มจากสีรถนะครับของปีศาจแมงป่องและการฆ่าโดยเลือกจากเหยื่อที่อยู่บนรถไฟโบกี้ที่สี่ของปีศาจตั๊กแตนตำข้าวนะครับซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะมีกฎแปลกๆต่างออกไปนะครับ โดยเป็นการฆ่าที่เดาทางยากมากๆเลยนะครับซึ่งก็สร้างความปวดหัวให้กับกรมตำรวจได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ อีกทั้งพวกกุลอนกินะครับบางตัวก็มีรูปลักษณ์หน้าตาที่น่ากลัวมากๆเลยครับอย่างเช่นเจ้ากุลอนกิค้างคาวนะครับยิ่งร่างพัฒนาเนี่ยยิ่งโคตรน่ากลัวเลย มาคาโมจากมาสไรเดอร์ฮิบิกิ เจ้าพวกมาคาโมเนี่ยครับก็เป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ชนบทของญี่ปุ่นครับคอยจับเหล่ามนุษย์เนี่ยกินเป็นอาหารนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยครับมันจะอารมณ์เหมือนกับเหล่าผีโยไคอะไรทำนองนั้นเลยแหละครับ พวกมาคาโมเนี่ยครับมักจะออกมาเป็นคู่ชายหญิงครับโดยรูปร่างหน้าตาของพวกมันเนี่ยครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่พวกมันเกิด โดยส่วนมากเนี่ยครับก็จะอิงจากสัตว์ที่มีอยู่ในโลกจริงๆหรือไม่ก็เหล่าสัตว์ในตำนานต่างๆครับ โดยรวมเนี่ยครับพวกมาคาโมอาจไม่ใช่ปีศาจที่ร้ายกาจอะไรมากสักเท่าไหร่ครับแต่ด้วยรูปร่างหน้าตาของพวกมันแต่ละตัวเนี่ยครับที่ออกไปทางผีปีศาจ บวกกับสภาพแวดล้อมที่พวกมันอยู่นะครับที่จะเป็นป่าภูเขานะครับจึงทำให้พวกมันเนี่ยสามารถติดเข้ามาอยู่ใน list นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนักครับ และตัวสุดท้ายครับกับ King Dark จาก มาสไรเดอร์ X นั่นเองครับ นี่ก็เป็นศัตรูมาสไรเดอร์ในความทรงจำวัยเด็กของผมเลยแหละครับ กับหุ่นยนต์ยักษ์ตัวใหญ่หัวหน้าองค์กรก็อดซึ่งความน่ากลัวของมันเนี่ยครับมันมักจะโผล่มาในห้องมืดๆครับกับท่านอนสุดชิลครับ พร้อมกับดวงตาสีแดงก่ำที่สะท้อนในความมืดอย่างชัดเจนนั่นเองครับ และที่น่ากลัวสุดๆของมันเลยเนี่ยครับก็คือ มันกินเลือดหมา เลือดหมา <laughs>
ก็สั่งมาผมจะไม่เอา
สั่งให้เอาเลือดเด็กหรือว่าเลือดผู้หญิงเสือเลือดหมากูแดกกันเลยไอ้เนรฉานกูต้องกินเลือดคน
ก็นายบอกเลือดหมาก็ได้ไงฮะก็นั่นไง
อ๋อเสร็จกูละ ไอ้บัตร มึงไหวทายาทใช่ไหม เจ็บใจจริงเว้ย วีสาม